ฌอน มาดูนี่เร็ว เรามาเก็บยอดมะขามครับ ดูสิคุณฌอนทำอะไรอยู่ <laughs> เอาเป็นลิงไง เก็บยอดมะขามไปใส่ต้มไก่บ้าน นี่คุณฌอน เอา เก็บยอดอ่อนๆแบบนี้นะ เด็ด อันนี้ก็ยอดอ่อนๆนะคุณฌอน เก็บยอดอ่อนได้แล้วครับ แกงไก่บ้า เอ้ย ต้มไก่บ้าน อร่อยแน่ๆเลยคุณฌอน ส่วนคุณฌอนก็ทำไมจ๊ะ
กินน้ำ
โอ้ ได้ช่วยไหม ช่วยอยู่เป็นเพื่อนนะ วันเนี้ยคุณฌอนอะ